สวัสดีครับ Nano oK นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาคุยกันกันลืมนะครับ ก็กล่าวว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งวันเสาร์หรือว่าอะไรเงี้ย พยายามจะลงวันเสาร์นะครับ มาทำความเขาจะเรียกอะไรอ่ะ คุยกันน่ะ เดี๋ยวกันลืมนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกก็คือช่วงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ รถผมหาได้อืดค่อนข้างอืด มันก็เลยไม่มีรถมา เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูก็เกรงใจนะก็จะมีแต่รถเก็บมาฝากอะไรพวกนี้แหละ ก็พยายามจะหามาฝากกันนะครับ ดูแก้เซ็งนะครับ คราวนี้มันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่ว่าช่วย ทำคลิปเกี่ยวกับรถตระกูลมาสด้ากับฟอร์ดนะครับ ให้ให้ฟังหน่อยนะครับ คราวนี้ผมเพิ่งทำคลิปไอ้นี่ไปนะครับ คลิป ISUZU นะครับ ว่าเขามีคู่แฝดด้วยนะ รู้ยังนะครับ ก็มีคนดูอยู่พอสมควรนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่าโอเค ถ้าอย่างนั้นแฝดคนละฝามันต้องมานะครับ แฝดคนละฝาก็คือระหว่าง ISUZU ฟอร์ดแล้วก็มาสด้านะสามเจ้าเนี้ยมันแฝดคนละฝายังไงนะ เรามาลองฟังกันดู เออ มันจะเข้าเรื่องเข้าทีไหมนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะ ขอมาผมก็จัดไปนะครับ อ่ะ มาคุยกันก่อนนะครับ ISUZU เนี่ยเขาอ่ะมีเครื่อง Direct เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี แปดเก้า แล้วเรา แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เนี่ยเขามีแล้วนะครับ คืออยู่ใน body เค บี นะครับ ISUZU เค บี นะครับ มันจะมี เค บี สองพันสอง เค บี สองพันห้า อ่ะ ไอตัว เค บี สองพันห้า หัวโหนกๆน่ะนะครับ เขาจะมีเครื่อง สองพันห้า Direct ลงมานะครับ ตัวนี้ใช้โซ่อยู่เป็นเครื่อง แปดสิบเจ็ด แรงนะครับ เป็นเครื่องทดลองวางนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับ ถือว่าได้รับความนิยมมาก แล้วไปสร้างชื่อเสียงมากก็คือมันดังสตาร์ทง่ายนะครับ แล้วก็จะเรียกว่าไงอ่ะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ทนอึด ก็ต้องยกให้มันเลยนะครับปึ๊บ เอามาลงอีก body หนึ่งเป็น body TFR นะครับ ในปี แปดเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย ประมาณนี้แหละ มันรถมันจะคาบลูกคาบดอกกันอยู่ประมาณนี้สมัยก่อนนะครับ ก็เต็มรูปแบบนะครับ ด้วยโฉมใหม่ ด้วยอะไรด้วยแล้วแต่ดังมากนะครับ ยอดขายเยอะมาก ตอนนั้นถือว่ากระเด็นไม่ยี่ห้ออื่นกระเด็นไปเลย ISUZU เนี่ยเขามาเลย แล้วทำ cab ออกมาด้วย มันเป็นเจ้าแรกที่ทำ cab ด้วย มันก็เลยยอดขายเยอะนะ เอานี้ถามว่ามันเป็นเป็นแฝดกันอยู่ดีๆ มันมาเป็นแฝดกันได้ไง ไอ้พวกมาด้าเนี่ย ไม่มีคนเล่น แต่ก่อนต้องบอกเลยว่าเครื่องมันเนี่ยสตาร์ทยากมาก แล้วมันมีปัญหาเรื่อง มันมีปัญหาเรื่องสตาร์ทยากอยู่แล้วนะไอ้พวกมาด้าฟอร์ดเนี่ยเป็นเครื่องดีเซลเหมือนกันนะ แต่ผมไม่บอกตรงว่าไม่ถนัดกับมันเลย แต่รู้ว่ามันเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องฝาเหลี่ยมๆใหญ่ๆนะ สตาร์ทยากเผาหัวนานนะเครื่องหลวมๆไม่ต้องคุยกันเลย สตาร์ทนี่บางทีมีอะไรรีบร้อนนี่ โอ้โหยาวเลยนะ ก็ ประมาณปีเก้าสองเนี่ยไม่เกินเนี้ย ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันนานเป็นสิบปีแล้วทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยผมบอกนะผมพูดจากประสบการณ์ผมไม่นั้นผมไม่ได้ไปอ้างอิงจากใครไปดู YouTube มาแล้วพูดอะไรไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าผิดถูกผมขอโทษด้วยนะประมาณนี้ไม่เกินปีเก้าสอง ก็น่าจะซื้อลิขสิทธิ์ นะครับ Mazda กับ Ford เนี่ยทำการซื้อลิขสิทธิ์เพราะ Mazda กับ Ford เนี่ยผมเข้าใจว่ามันเป็นบริษัทเดียวกันมันเป็นบริษัทพี่บริษัทน้องกันผมเข้าใจอย่างนี้นะตอนนั้นนะตอนนั้นนะ ก็ซื้อลิขสิทธิ์เครื่องเอามาลงนะครับภายใต้ body บี สองพันห้า นะครับ Mazda Thunder นะครับก็ ถามว่า เอาเครื่อง Isuzu วางแล้วเป็นไงโอ้ได้รับความนิยมมากนะครับผมถือว่าก็ถือว่าเป็นเบอร์สองเบอร์สามไม่อะลองจากไมตี้อ่ะพอ Isuzu เบอร์หนึ่ง ไมตี้เบอร์สองก็มา Mazda เบอร์สามเลยนะครับแล้วถามว่า Ford อ่ะ Ford น่าจะเป็น Ford Magnum ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Ford Magnum ก็เอามาลงเพราะเขาหน้าตาเดียวกันผิดผิดกันที่หน้ากระจังอย่างเดียวนะครับ Ford จะหาดูยากนิดนึงเพราะว่าตัวรถจะน้อยกว่าแต่ทุกอย่างก็ เหมือนเหมือนกันภายในอะไรพวกนี้เหมือนเหมือนกันนะครับมันเป็นแฝดคนละฝาเพราะว่าเอาเครื่อง Isuzu มาใส่ นะเอาเครื่อง Isuzu มาใส่เขาเรียกมังกรดำนะก็จะเรียกมังกรทองไม่ได้เพราะว่า ไอ Isuzu เขาบอกเลย คงต้องทำสัญญากันว่าเครื่องเนี่ยไปทำสีทองไม่ได้ แต่แปลกไหม Honda เครื่องมันฝาสีทองเป็นได้ไอ้นั่นเขาแลกลิขสิทธิ์กันไงก็คงมีการคุยแล้วเฮ้ยกลัวเต็มรูปแบบนะ แต่อันนี้ก็คงจะได้เท่านั้นทำเป็นมังกรดำมานะครับทำมาหมดปีเก้าเจ็ด นะหมดปีเก้าเจ็ด ก็ ขึ้น คราวนี้เปลี่ยนเครื่องเองนะครับเป็นปีเก้าแปดนะครับช่วงปีเก้าแปดประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับ Mazda ก็เป็น Mazda อ่า Mazda ก็จะเป็น Mazda อะไรนะ Mazda Fighter นะครับแล้วก็ Ford ก็จะเป็น Ford Ranger นะครับก็ขยับขึ้นมา body เปลี่ยนนะครับแต่เปลี่ยนไม่เยอะ นะครับยังเปลี่ยนไม่เยอะยังเปลี่ยนแค่หน้ากระจังอย่างเดียวแต่เครื่องที่ที่แบบที่มันเปลี่ยนเลยก็คือเครื่องชัดเจนว่ามันก็พยายามจะแบบว่าก็คิดว่าตัวเองเนี่ย มีพื้นฐานมาแล้วฐานการ ฐานลูกค้าพอสมควรแล้วนะครับก็ได้เปลี่ยนเครื่องตัวเองนะครับเป็นเครื่อง อ่าสิบสองวาล์วนะครับสิบสองวาล์วของเขานะครับรหัสเครื่องผมจำไม่ได้นะครับแต่ผมจะจำว่าเป็นเป็นเครื่องสิบสองวาล์วนะ เครื่องมันเนี่ยถามว่ามาลงเนี่ยตอนแรกผมไม่ได้สัมผัสนะฟังจากคนอื่นเข้ามาว่ามันกินน้ำมันนะสตาร์ทยากต้องเผาหัวนู่นนี่นั่นก็จริงอย่างที่คนอื่นเขาพูดแต่ตัวนั้นผมไม่ได้สัมผัสเลย ผมจะมาสัมผัสอีกทีก็เป็นพวก อ่า อีก body หนึ่งนะครับภายใต้เหมือนกันเป็น Mazda Thunder เหมือนกัน นะครับ Mazda เนี่ยไอ้ Mazda ก็จะเปลี่ยนเป็น Mazda Fighter นะครับ Mazda Fighter นะก็เปลี่ยนอีกโฉมหนึ่งไปแล้วคือรถใหญ่ขึ้นทุกอย่างใหญ่ขึ้นนะครับ Ford ก็เป็น Ford Ranger แล้วตอนนั้นนะครับก็ประมาณปีถ้าเปลี่ยนโฉมเลย ก็น่าจะประมาณปีไม่น่าเกินปีสองพันนะสองพัน สองพันหนึ่งเนี่ยอยู่ราวๆเนี้ยนะครับคือเปลี่ยนโฉมเลยคราวนี้พอเปลี่ยนโฉมปุ๊บเครื่องสิบสองวาล์วตัวเนี้ยอยู่ใน body ใหม่เนี่ย โอ้โหได้รับความนิยมมากนะได้ได้รับความนิยมอย่างมากต้องคุยอย่างนี้เลยดีกว่าว่า รูปลักษณ์มันสวยแปลกตานะครับทำขึ้นมาโดนอ่ะโดนใจคนไทยอ่ะผมว่าส่วนแบ่งการตลาดตอนนั้นก็ถือว่า ไม่น่าหล่นเบอร์สามอยู่อ่ะนะครับทั้งฟอร์ดทั้งมาสด้าเลยนะครับก็จนมาถึงเราคุยกันแบบรูปลัดง่ายๆนะคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะครับเพราะว่า จริงๆถ้าคุยกันจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ขยับมาเลยแฝดคนละฝาคราวนี้ไม่ใช่แฝดแล้วนะครับเป็นชิงการตลาดกันแล้วนะครับเป็นชิงการตลาดแล้วหรือว่าจะเอาแค่นี้ก่อนดีวะนะเป็นแฝดคนละฝาไปก่อนดีกว่าเออเอาแค่เรื่องแฝดคนละฝาก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะยืดยาวเพราะว่าบางคนเขาอยากจะรู้แบบรู้ไปถึง บี ดี ห้าสิบเลยอะนะผมก็ไม่ไม่ลึกขนาดนั้นแต่พอจะมีพื้นฐานความรู้แหละอ่ะเอามาคุยแค่นี้ก่อนก็คือพอเขาทำเป็นอ่าเป็นเครื่องของตัวเองปุ๊บเนี่ยก็ถือว่า พูดง่ายๆไม่ไม่กูตัดพี่ตัดน้องกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้น อ่าแฝดคนละฝาเนี่ยก็จะหมดแค่ประมาณปีเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดเนี่ยมาสด้าเนี่ยถ้าจะรู้กันในนามก็คือ ยังเป็นมาสด้าทันเดอร์อยู่ก็คือแต่จะรู้กันนะว่าถ้าตัวสุดท้ายเกียร์มันจะตรง คันเกียร์มันจะตรงนะครับเพราะว่าอ่าเหมือนได้เกียร์มาคือเอาเกียร์ของอีซูซุมาเพราะช่วงแรกที่เปลี่ยนเครื่องเนี่ยยังเป็นเกียร์เดิมของมาสด้าอยู่ยังใช้เกียร์มาสด้าอยู่เขาเรียกเกียร์งอนะครับคือประมาณปีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าเนี่ย ยังเป็นเกียร์งออยู่สังเกตเกียร์ถ้าไปดูเนี่ย ถ้าตัวสุดท้ายปีเก้าหก เก้าเจ็ดเนี่ยเกียร์มันจะตรงเลยคันเกียร์มันจะตรงขึ้นมานะครับไม่มีงอถ้าเป็นเกียร์งออยู่จะเป็นตัวแรกๆประมาณ ปีผมถ้าจำไม่ไม่ผิดอ่ะน่าจะไม่เกินเก้าหนึ่ง เก้าสองอ่ะมันออกมาแล้ว นะครับก็เลยผมก็เลยให้เรียกมันว่าแฝดคนละฝานะเรียกมันว่าแฝดคนละฝาเพราะว่า มันได้เครื่องมาไงเพราะว่าถ้าไม่ได้เครื่องอีซูซุเนี่ยบอกตรงนะ อ่า มันก็จะมาไม่ถึงตรงเนี้ยยอดขายตรงนั้นตอนนั้นก็ ก็ก็คงไม่ไม่ไม่สู้ใครเขาไม่ได้อ่ะเออพอได้เครื่องเข้ามาแต่คนแรกๆอ่ะก็ยังยึดติดเครื่องอยู่พอมาด้าถอดเครื่องเอาเครื่องสิบสองวาล์วมาใส่เนี่ยไม่มีคนซื้อตัวแรกผมบอกไว้เลยว่าหาดูยากมากเดี๋ยวผมจะมีขึ้นภาพไปดูหน้าแบบเนี้ยหน้าตาแบบนี้แต่ใส่เครื่องสิบสองวาล์วคล้ายๆกับมาด้าตัวเก่า วี สองพันห้า มาด้าทันเดอร์แหละแต่เป็นมาด้าไฟเตอร์แล้วแต่เพียงแต่ว่าหน้ามันอ่ะจะยังเหมือนเดิมอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าดูแปลกๆไปนิดนึง แล้วคนเขาว่าคนไม่ได้ให้ความนิยมเท่าไหร่ตอนนั้นพูดง่ายๆยอดตกอ่ะยอดตกจนต้องเปลี่ยนเครื่องอ่ะเออก็เลยเป็นที่มาของแฝดคนละฝา นะของแฝดคนละฝาก็คือ อ่าฟอร์ดกับมาด้าเนี่ยเขาได้เครื่อง Isuzu มานะครับสรุปเลยนะครับก็คือได้เครื่องมาภายใต้ละภายใต้อ่าโฉมยานามนะครับที่เรียกหากันในวงการก็คือไอ้มังกรดำนะครับแต่คราวนี้เขาจะเรียกเฉพาะมาด้านะแปลกไหม ไอ้คันฟอร์ดก็เหมือนกันได้ได้เครื่องมาเหมือนกันแต่เขาไม่ไม่ให้ฉายามันเพราะรถมันน้อยแล้วคนก็ไม่ได้ออกมาเท่าไหร่นะครับคนก็ไปเล่นมาด้าหมดนะครับอ่ะมันก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้มี อะไรพิเศษเท่าไหร่แล้วผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนอ่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนรู้แล้วด้วยซ้ำนะครับแต่คราวนี้ มีคอมเมนต์เข้ามาไหนๆมันก็ไหนๆคุยเรื่อง Isuzu แล้วมันมีคู่แฝดมันก็จะมีแฝดคนละฝาขึ้นมาอีกนะครับก็แต่ผมเลยเถิดไปเดี๋ยวผมทำให้คลิปหน้านะเรื่อง Ford Mazda เนี่ยจนถึง บี ที ห้าสิบ เลย นะครับจริงๆคุยตรงนี้ก็ได้นะให้มันถึง บี ที ห้าสิบ เลยก็ได้นะมันจะได้จบๆไปอ่ะผมคุยเลยแล้วกันนะพอมัน พอมันขึ้นไปนะครับพอมันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนอ่าชุดแรกนะ ที่ทำกระบะมามันไม่ชุดแรกทำกระบะกระบะที่ว่าเป็นคู่แฝดพูดพูดไปเดี๋ยวมันงงอ่ะพี่นะเดี๋ยวมันงงเดี๋ยวมันคนละเรื่องกันเอาเดี๋ยว ยกยอดไปบันด้ากับฟอร์ดเดี๋ยวยกยอดไปคลิปหน้าแล้วกันว่า มันความมันเป็นมายังไงไปถึง บี ที ห้าสิบ แล้วมันดียังไงไม่ดียังไงอย่างเงี้ยคือผมมีความรู้อยู่บ้างนะแต่ว่าไม่ชัดเจนไม่ถึงขนาดแบบว่า โอ้โหลึกมากแต่ก็พอเป็นแนวทางหรือคุยกันสนุกสนุกได้อย่างนี้ดีกว่านะเอาอย่างนี้คลิปนี้ก็แค่แฝดคนละฝาพอนะไอ้เครื่องที่ว่ามันไปลงเครื่องสิบสองวาล์วตอนไหนอะไรยังไงที่แถมไม่ให้แล้วกันนะก็ สรุปว่าก็เป็นรถที่น่าใช้อีกค่ายหนึ่งนะไม่ได้ว่าเลวร้ายอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวข้อดีข้อเสียผมเคยพูดไปแล้วนะกับรถรุ่นนี้แต่ก็มีหลายคนอ่าคอมเมนต์มาว่าเขาใช้อยู่ใช้มาตลอดก็ ก็ปกติ อ่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะบางคนใช้รถเป็นแล้วเข้าใจกับรถนะผมไม่แปลกใจ นะอย่างผมอ่ะผมใช้รถเก่าผมเข้าใจแล้วผม ผมรู้ว่าควรจะขี่ยังไงใช้ยังไงถนอมเขายังไงก็ผมก็รู้ว่ามันไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคนบางคนนะสำหรับคนบางคนอาจจะใจร้อนหน่อยเฮ้ยเฮียสตาร์ทมึงไม่ติดกูจะต้องกระทืบไม่ติดเดี๋ยวนี้คือรถมันรถเก่าอ่ะ คุณต้องทำความเข้าใจกับมันว่าระบบมันเป็นอย่างนี้มันเป็นระบบเผาหัวนะแต่ถ้าระบบไม่ใช่เผาหัวอย่างเป็น Isuzu เนี่ย เป็นเครื่องเล็กเนี่ยที่คนเขานิยมกันเนี่ยถึงต้องยอมซื้อลิขสิทธิ์เอามาลงอีกค่ายนึงเลยเนี่ย คุณก็นึกภาพบอกว่ามัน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 ดียังไงสตาร์ทจึ้งเดียวติดเลย ความเร็วของมันเนี่ยจึ้งติดเลยนะครับถ้าไม่ติดนี่แสดงว่าเครื่องแม่งหลวมจัดแล้ว Isuzu เนี่ยถ้าสตาร์ทดุดดุดดุดแล้วค่อยติดนี่นะผมไม่ซื้อเลยถ้าผมเห็นผมจะไม่ซื้อเลย Isuzu นะ Isuzu นี่ต้องจึ้งเดียวติดเลยต่อให้มัน คือมันต้องหลวมมากอ่ะมันถึงได้ฮือถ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 ือแล้วจะติดอย่างเงี้ยเหมือนรถอื่นไม่ใช่ มันจะต้องแชะเดียวติดเลย Isuzu เนี่ย ขนาดแชะเดียวติดนี่ไปชักไม้วัดบางคันนี่ ไอยังออกนะน้ำมันยังกระเด็นเลยนะคือหลวมแล้วแต่ว่ามันก็ยังแบบหลวมระดับหนึ่งเป็นเรื่องปกติแต่ไอคันที่แม่งแบบสตาร์ทดื้อๆคุณไม่ต้องไปสนใจเลยแสดงว่ามันหลวมมากแล้วแล้วถ้าคนขายจะบอกว่านู่นนี่นั่นไม่ต้องมาเลยเพราะ Isuzu สตาร์ทง่ายมากสตาร์ทติดง่ายๆเพราะมันเป็นเครื่องเล็กๆแล้วนะครับแล้วมันเป็นเครื่องที่เขาพัฒนามาแบบให้มันติดง่ายไม่ต้องเผาหัวนะก็ประมาณนี้นะครับคุยกันประมาณนี้ก่อนแฝดคนละฝานะอาจจะมั่วๆไปบ้างนะคลิปนี้ก็อย่าว่ากันนะครับก็ ฝ่ายช่องหนึ่งนะครับมันจะเป็นช่องปลานะเหมือนเดิมนะครับผมฝากทุกคลิปเลยนะแต่ก็ไม่ยัง <laughs> ยังไม่มีเพื่อนเพื่อนน้องพ้องน้องพี่ไปช่วยกันหน่อยนะครับไปช่วยกันติดตามหน่อยนะเป็นช่องพี่ช่องน้องกันนะครับก็ช่อง Nano K Fit World นะลอง search เข้าไปดูนะครับใน YouTube นะก็ใครชอบปลานะดูปลาเลี้ยงปลาเล่นกันก็เข้าไปดูนะครับผมไม่ได้เอาช่องรถมามั่วช่องปลานะเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกับว่าแนะนำนะมันเป็นช่องพี่ช่องน้องช่วยๆกันหน่อยไปติดตามให้มันมันอายเขานะ นะโอ้โหตอนนี้ก็มีคนเข้ามาดูประมาณหกร้อยกว่าแล้วนะก็ไปช่วยๆหน่อยนะ อ่าคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณคนที่เข้ามาชมโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจด้วยนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า